วิดีโอไม่มีคนดู เพราะคุณอาจไม่รู้สองสิ่งนี้ครับ หน้าปกวิดีโอไม่โดดเด่นดึงดูดคนดู และระบบ Facebook ก็ไม่รู้เนื้อหาภายในวิดีโอของคุณครับ เริ่มจากส่วนของหน้าปกครับ หน้าปกเราต้องทำให้โดดเด่นครับ โดดเด่นนั้นหมายรวมถึงปกสวยหรือสีสันสดใส หรือว่ามีสไตล์มีธีมคุมโทนก็ได้ครับ ไปดูในเพจอื่นหรือช่อง YouTube ครับ ปกแบบไหนที่เราดูแล้วเราสะดุดตาครับ เลือกแบบที่ชอบครับ แล้วติดตามเพจหรือช่องเหล่านั้นครับ เป็นต้นแบบครับ ในหน้าปกยังมีอีกส่วนหนึ่งครับ นั่นคือคำพาดหัวหรือหัวเรื่องในปกครับ ซึ่งเราต้องเขียนให้ดึงดูดครับ ใช้หลักการเดียวกับการเขียนคำโฆษณาครับ หรือการเขียนคอนเทนต์คำพาดหัวครับ สามารถค้นหาความรู้เหล่านี้ในออนไลน์ได้ครับ หรือว่าสังเกตจากเพจจากช่องที่เราตามดูครับ ส่วนต่อไปเป็นเรื่องของระบบแล้วครับ สิ่งที่ทำให้ระบบ Facebook รู้เนื้อหาในวิดีโอของเรานั่นก็คือข้อความที่เราเขียนครับ เราเขียนที่ไหนบ้างครับ ที่ชื่อวิดีโอคำอธิบายวิดีโอ ซับไตเติลและวิดีโอแท็กครับ ในชื่อวิดีโอต้องมีคำที่เป็นคำสำคัญของเนื้อหาหลักวิดีโอครับ ในคำอธิบายส่วนต้นๆ ก็เป็นการเขียนเกริ่นเกี่ยวกับเนื้อหาของวิดีโอเช่นกันครับ ส่วนซับไตเติลครับ Facebook สามารถถอดเสียงเป็นข้อความให้อัตโนมัติได้อยู่แล้วครับ เราเข้าไปตรวจสอบแก้ไขครับ ส่วนวิดีโอแท็กเราก็ใส่คำสำคัญของเนื้อหาในวิดีโอครับ เป็นคำเป็นแท็กจำนวนหนึ่งครับ สามารถใส่วิดีโอแท็กได้จาก Facebook Creator Studio ครับ เรียบร้อยครับ สองสิ่งที่ทำให้คนพบเจอวิดีโอและเปิดดูวิดีโอครับ ส่วนที่เหลือก็คือ เนื้อหาในวิดีโอครับว่าเราทำได้ดีแค่ไหนมีคุณภาพของเนื้อหาและคุณภาพของความคมชัดวิดีโอเป็นอย่างไรครับ ติดตามเนื้อหาการทำวิดีโอเพื่อสร้างรายได้จาก Facebook และ YouTube จากช่อง DonSelfDev ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ